อันอะไรคะ สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคน วันนี้หนูจะมา รีวิว LOL lolsurprise นะคะ เราจะมาลุ้นกันว่าเราได้ตัวไหนค่ะ ว้าว เราได้ตัวนี้นะคะ ลองเปิดตรงนี้ที่จะเป็นอันอะไรคะ ขวดนมจะอันใหญ่นะคะ ตัวก็จะใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่ง จะ เป็นรองเท้า จะเป็นรองเท้า นี่นะคะ จะคู่จะก็จะเล็กอยู่นะคะ ก็จะแบบนี้ค่ะ ไซส์เท่านี้ค่ะ และนี่ค่ะเราใส่รองเท้าเสร็จแล้วน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะแบบนี้เลย แล้วก็ขวดนม บอนได้ด้วย หนูว่านะคะ เด็กๆต้องชอบ LOL Surprise กันได้ แน่ๆเลยนะคะ นี่จะถือขวดนมแบบนี้ได้ นะคะ ต่อไป ตรงนี้จะเปิดเสียงเพลงนะคะ ฝั่งนี้จะเปิดเสียงเพลง เสียงเพลงต้องใส่ถ่านแล้วก็ถ่านหมดด้วยนะคะ ถ้า ตอนกลางคืนเรา อยู่ข้างนอกบ้านใช่ไหมคะ แล้ว ไม่เห็น อะไรนะคะ เราก็เปิดเพลงแล้วมันก็จะตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยจะออกมา ตอนกลางคืนจะสีสวยกว่าตอนเช้าค่ะ นะคะ แล้วก็นี่เวลาเก็บต้อง มีรอยเท้ามันอยู่ตรงนี้ด้วย แต่มันไม่พอดีหรอกค่ะ นี่ ปิดแล้ว อันนี้คือบ้านของเขาค่ะ นี่ ข้างหลังจะมีปุ่มเพลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ่านอยู่ตรงนี้ อันนี้เอาไว้เปิดแคปซูลค่ะ นี่ แล้วก็ปิดก็ดันมัน เลยค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเก็บขวดนมก่อนนะคะ เก็บขวดนมตรงนี้ ทุกคนต้องสังเกตนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้แม่หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย